แล้วก็จะลงแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกทีนะ เอาอีกนิดเดียวเลย คือตรงเนี้ยเพราะคนไม่เยอะด้วยในมุมมองคุณ คุณก็ไปทำเอานะครับ คือเราทำเหมือนเขาเราก็ได้เหมือนเขา เราก็ต้องคิดนะครับ พัฒนาในงานงานหนึ่งเนี่ย ที่เราจะทำให้มันดีได้เนี่ยนะครับ ในงานงานหนึ่งเนี่ย ที่เราจะพัฒนาได้นึกออกใช่ไหม เออ เราทำเหมือนเขาเราก็ได้เท่าเขา คุณอยากชนะเขา คุณก็ต้องทำให้เหนือกว่าเขา พอได้ครับ โอเค คือผมอยากจะบอกตรงนี้แหละ อยากให้น้องๆที่ดูผมเนี่ย เชื่อไหม 4 ปีเนี่ย โควิด-19 หลังโควิด-19 เนี่ย จากผมเคยเช่าที่อยู่นะ ไก่แม่งให้คุณผมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ผมเช่าที่อยู่ที่ลาดพร้าว 112 นะ ทะลุราม 53 ได้ เช่าที่เขาอยู่นะ ก็คือเลี้ยงไก่เนี่ยแหละ ผมเลิกทำรถนะ มาเลี้ยงไก่นะ ผมเลี้ยงไก่ได้ 3 ปีอะ เมื่อก่อนอะ คนที่เข้าไปตีเทิดไทยนี่แม่งสุดยอดแล้วนะ แม่งต้องบิ๊กเนมแล้วนะ ผมเข้าไปตีอะ แล้วผมไม่แพ้เลยนะ น้อยมากที่ผมจะแพ้ในชีวิตผมเนี่ย เลี้ยงไก่มา ตีไก่หลายร้อยไฟต์มาก ผมจะแพ้ถึง 10 ตัวหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจเลย แต่ช่วงแรกๆเมื่อก่อนอะ ตอนที่ผมเล่นเป็นใหม่ๆเนี่ย แพ้บ่อยมาก พอแพ้สัก 4-5 ตัวเรามาเริ่มคิดแล้ว ไอ้เหี้ยถ้ากูจะเดินทางเนี้ย มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ ถ้ากูจะเดินทางนี้นะครับ พอดูได้นะ ช่วยคอมเมนต์หน่อย ดูได้นี่แล้วแม่งหายไปเลยไอ้น้องชายนะ ดูได้แล้วแม่งหายไปเลย ช่วยคอมเมนต์นิดดิ ผมว่าแม่งดูไม่ได้ว่ะ ลองหยุดเม้นดูก็ได้ เผื่อหายสะดุดนะ เผื่อหายสะดุดลองหยุดเม้นดูก็ได้ ผมอยากจะพูดตรงนี้แหละนะครับ คืออยากให้ไปพัฒนา ถ้าเราอยากจะเลี้ยงไก่หรือเราอยากจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ คือเราต้องรู้ให้จริง ผมอ่ะพยายามบอกลูกน้องผมนะ กาดน้ำไก่มึงก็ต้องคิด กาดตรงนี้มันได้อะไร กาดตรงนี้มันจำเป็นไหม กาดตรงนั้นมันได้อะไร เราสมควรจะทำแค่ไหน ให้มันเกิดความพอดี ผมสอนลูกน้องผมนะ กาดน้ำไก่อ่ะ คือ พูดถึงโควิด -19 ใช่ไหม หลังโควิดมา ผมมาทำที่เนี่ย จำได้เลยก่อนสงกรานต์แป๊บเดียวเลย สงกรานต์น่ะ วันสงกรานต์เลย เนี่ยบ้านหลังเนี่ย ที่มาทุกคนมาซุ้มผมเนี่ยนั่นแหละผมขึ้นเสาเอกเลย ช่วงระยะเวลากี่ปีอะ นับถึง ก่อนหน้าเนี้ยผมซื้อที่ต่อไปแล้วก็ปลูกบ้านเสร็จแล้วก็หยุดชะงักไว้แค่นั้น ก็คือบ้งบ้านเสร็จทุกอย่างเสร็จแล้ว องค์ประกอบมันเสร็จหมดแล้วอาจจะขายทองหยองไปมั่งที่มีเก็บก็ปลูกบ้านไปนะคือผมพูดแล้วก็คือผมหมดเปลือกเลยผมแม่งไม่กักเลยผมไม่ชอบ นะครับเอาคนที่ชอบดูผมเพราะผมคนตรงๆอยู่แล้ว ผมไม่สนใจว่าใครจะมองผม นะครับในแง่มุมยังไงแต่ผมถือว่าผมแม่ง มาจากติดลบอะแค่ไม่กี่ปีมีบ้านมีช่อง นะครับ มีชื่อหรือเปล่านี่ไม่รู้ต้องถาม นั่นเอาผมไม่ยกหางตัวเองนะครับแต่ถ้าผมทำรถเนี่ยผมมีชื่อทุกสิ่งอย่างเนี่ยผมมีชื่อมาหมดอ่ะ ผมติดระดับประเทศเลยอ่ะนะครับ เนี่ยผมมาถึงจุดเนี้ยก็เพราะตรงนี้แหละก็ยังจริงๆยังอยากจะฝากให้แบบ น้องๆนะ คิดถ้าเราคิดจะทำอะไรอ่ะถ้าเราทำจริงอ่ะในมุมมองของเราอ่ะ อย่าสุกเอาเผากินคิดว่า แม่งทำแค่นี้ก็ได้แล้วแม่งแม่นแค่นี้ก็เอาไปตีได้แล้ว ถ้าคุณคิดเมื่อแค่นี้เมื่อไหร่นะคุณพลาดเมื่อนั้นเลี้ยงเท่านี้ก็ตีได้แล้วเลี้ยงเท่านั้นก็ตีได้แล้ว ใช่ป่ะ ตังแม่งอยู่ในกระเป๋าเราอ่ะถ้าคุณคิดอย่างนี้นะคุณหมดตั้งนานแล้ว คุณหมดตั้งนานแล้ว คุณหมดตั้งนานแล้ว พี่โอชยันเหรอ ถ้าประวัติไม่คลาดเคลื่อนนี่นะ โอ้เมื่อก่อนแกก็แย่เหมือนผมนะ จริงนะแต่แกฝ่าฟันมานะดูเด็กแกทำมา แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ต้องเรียกเสี่ยโอแล้วอะ นึกออกไหม คือแกทำจริงไงแกทำจริงมันเป็นช่วงจังหวะของชีวิตแกทำแล้วแกพัฒนาจริงๆนะครับแกถึงได้อย่างนี้ เนี่ย ทุกคนแม่งมีมุมมองแต่ละบุคคลหมดแต่ละคนหมดผมถึงบอกอยากให้คิดไง FC สปป.ลาวนะจะไปทำฟาร์มไก่ที่ลาวนะครับยังไงก็อุดหนุนนะด้วย ไปทำที่ น้ำงืมนะ แล้วก็ที่โพนโฮมด้วยนะครับจะไปทำที่นั่นแหละ ได้มีไก่ขายมั่งอะไรมั่งคือถ้าเรามีไก่ขายเราก็ดีกว่านี้แหละนะครับ แต่ไอ้ขายคงขายไม่แพงหรอกนี่แหละ เนี่ยผมก็อยากจะพูดแนวคิดตรงนี้ไว้แหละตรงนี้แหละแนวคิดของผมนะก็อยากจะให้ทุกท่านอ่ะ เผื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือในการเลี้ยงไก่ก็ได้ เราทำเหมือนเขาเราก็ได้เท่าเขาเพราะเขาแม่งทำมานานแล้วถ้าคุณไม่ฉีกออกไปเนี่ย คุณก็จะหาความประสบ โอ้หวัดดี โอ้นี่ก็คบกันมานานนะเนี่ย โอแรงเจอร์เนี่ยตั้งแต่สมัยผมทำรถอ่ะ <coughs> ขอฟังประวัติเจ้าณเดชน์หน่อย เอานะ เอามา ต่อให้อีกหน่อยจริงๆจะลงไลฟ์ละ ช่วงเนี้ยเวลาผมแม่งนอนดึกๆแล้วแม่งผมแม่งจะปวดหัวนิดๆเอาสัก